เอาเนี้ยเขากินกับก้อย
นี่ครับผม ก้อยอำเภอสว่างนะครับ100 บาทนะครับพี่น้องมากินด้วยกันแซ่บๆนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วบ่าวสกลคนสว่างนะครับมื้อนี้กำลังตามหาร้านลาบก้อย แซ่บๆนะครับ ลาบก้อยแซ่บๆอยู่ สว่างแดนดินนะครับ ตอนนี้กำลังขับรถเลาะหาเบิ่งอยู่นะครับ ว่าร้านใดนะครับ แต่ว่าผมมีร้านในใจอยู่แล้วนะครับซื้อร้านในใจนะครับ เคยกินตั้งแต่สมัยก่อนไปอิสราเอลตอนนี้สิฮอดแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิซื้อแล้วก็สิเอาไปกินอยู่ทุ่งนาพุ่นละนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งเราเห็ดลาบเห็ดก้อยพี่น้อง โอ้มาก็มาตอนเที่ยงเที่ยงคักๆพี่น้องเที่ยง3 นาทีนี่เบิ่งเวลา เที่ยง3 นาทีครับผม หลาย คนหลายบ่เอาเดี๋ยวนี้นี่ครับร้านนี้ครับผมร้านลุงหนวดนะครับโอ้คนหลายแท้โชว์ได้กินง่ายบ่เฮา ฮะ กินง่ายบ่โชว์ อ่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งครับผม คนหลายตอนนี้บ่าวสกลกะมาอยู่ที่ร้าน แม่ใจลุงหนวดนะครับผม ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ผมเคยกินตั้งแต่ สมัยเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง6 ปีขึ้นหลังแล้วนะครับกลับมาจากอิสราเอลกลับมาคิดฮอดเพิ่นนะครับนี่ก็เป็นเจ้าของร้านนะครับแม่ใจลาบแซ่บกับลุงหนวดนะครับผมเพิ่นอาจจะจำผมดีสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ อยากกินก้อยพี่น้อง มาช่วงเที่ยงพอดีเลย พวกอันนั้นก็มีคือเก่าบ่แม่พวกไอ้ แกงออกแกงอ้อมก็มีคือเก่าบ่ครับ
จ้ามี
อ๋อมีคือเก่าครับผมนี่ครับ มื้อนี้ก็คนหลายแน่นะครับเพราะว่า บ่ได้โทรมาก่อนพี่น้องบ่เป็นหยังครับผม <laughs> มาถ่าคือเก่า <laughs> ครับ
เดี๋ยวตำบักหุ่งมาใส่น้ำตาลเด้อ
สวัสดีครับ
คือสิรวยคืนมาเนาะ
คือว่าบ่ ใส่น้ำตาลเนาะวันนี้
ที่บ่มัก
<laughs> บ่รวยหรอกครับผมรวยหนีวะ
สิรวยคืนมาแล้ว
คือเก่าหั่นล่ะครับ <laughs> คือเก่า
ไปประเทศได้บัดนี้
ยังบ่คิดต่อว่าสิไปไสเลยตอนนี้ผมมาเฮ็ดบ้านเช่าอยู่บ้านโนนค้อ ครับผม มาเฮ็ดเพิ่ม นะครับมา นี่ครับร้านอยู่หาบ่ยากพี่น้องร้านอยู่หลัง ธนาคารออมสินนะครับตรงมาจะพบสี่แยกแรกแล้วก็ตรงมาอีกประมาณสัก50 เมตรนะครับก็จะมาพบร้านนี้เลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับตามป้ายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งป้ายนะครับ ว่ามีอย่างแน่นะครับ อ๋อป้ายเพิ่นอยู่นี่นะครับ เปิดมาประมาณสัก น่าจะ10 กว่าปีแล้วพี่น้องเกือบ20แล้วนะครับร้านแม่ใจลาบแซ่บนะครับลุงหนวดนะครับผม ประเภทเนื้อก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตามป้ายเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังมาเรื่อยๆนะครับคนนะครับ แต่บ่าวสกลสั่งก้อยนะครับก้อยขมนะครับเดี๋ยว รอตามคิวนะครับบางทีเพิ่นก็โทรมาสั่งนะครับเพราะว่าผมไม่ได้โทรมาสั่งนะครับก็ต้องรอตามคิวคือเก่าโอเคครับ ครับขอโทษขออภัยผู้กินดิบเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
แซ่บ
มาครับ ก้อยขมพี่น้องก้อยขมข้าแต่ต้มแซ่บนะครับเอาเมนูเดียวมื้อนี้ต้มแซ่บกะสิมื้อหน้า มากินแซ่บๆกันครับบ่าวสกลคนสว่างครับ มาพี่น้อง จัดให้พี่น้องเป็นคำแรก
นึ่งลายก็รวยขึ้น เมื่อวานเมื่อคืนอุ่นแล้วก็อุ่นแล้วก็อุ่นอุ่นใส่สองถ้วยแล้วก็
นี่ละ
บอก เขาก็เอาลงเอาไปผลิตแม่ตา มันเจ้าเขาก็มาประปนพอดี
พักอะไรพี่น้อง รอบอ่ะ
มีอยู่พักกระเดาดีพักกระเดามัน
มีครับรู้สึก มาพี่น้องมากินด้วยกัน โอ้ย เท่อยู่บ่เนี่ยเจ้าผม
เท
เดี๋ยวเท่ก่อน
ตำแจ่วเลย
จ้ะพี่บวช ลืมมักพริกก็มีในต้นเนาะน้องเดี๋ยวเมื่อสามมั่งเดี๋ยวเอาในต้น
สุดๆสิ
สด สดจากต้นเลยครับ
หมดไป 700 เนี่ย เป็นหมด
ซื้อกับบ่
แซ่บพี่น้อง ผมไปเลย เฮ้ยเจ้าอ่ะ
ต้นอยู่บนเฮือนยาย วันมันต้นนึงเกิดเขาเหมือนกันพักกระเดา
บอก
มีอยู่ต้นหนึ่งไม่ขม
มีแต่ดอกหรอพี่นะ มันยังได้ขายอยู่ <laughs> ยังดอกนะ
ดอกมันบานก็จะมาขาย
มันบานนะ
กะทินี้อย่ามาใกล้
วันนี้อัน ช่วงนี้อาจจะอยู่กับช่างโจ้พี่น้องเพราะว่าบ่าวสกุลกำลังมันไอ้ที่ไปเรียนตัดผมครับช่วงนี้ มื้ออื่นเดี๋ยวสิไปซื้อแบตเตอรี่กับอุปกรณ์เดี๋ยว มื้ออื่น ตอนแรกมาตัดให้พ่อทอดนี่แล้วพ่อทอดจะตัดผมบ่
ตัดเลย
ให้ผมตัดให้ไหมผมตัดงามนะ เดี๋ยวผมตัด <laughs> ถ้ามันไม่ผ่านเดี๋ยวให้ช่างโจ้ไอ้แต่งให้
โอ้เวลาตัดผมเฮียนเนี่ยสุขภาพ
<laughs> อ๋อโจ้ใช่เหรอ
แล้วมึง
ผักกระเดาพี่น้องแต่ว่ามันเป็นดอกแล้วแต่กินได้อยู่
มันดอกบาน
ผัก หูเสือแล้ววะ
บอใบสารพัดดิ มันที่ใส่ ที่เคียนหนึ่งวันก่อนกินเขากินกับลาบกับแจ่วได้
หนึ่งขึ้นมาจากต้นพี่น้อง มักโดด พ่อมาห้อง
เออ
เออเขากินปลาร้า
อันนี้หัวละพาพี่น้อง กินข้าวกินข้าว
มาเนี่ย
เขามาขายของป่ะ
มาขายของ
นี่ไผ่ใส่มันหมวกกันน็อกของเพื่อน
ไหวไหม
โอ้
ไปสั่น
เราเรื่องลาบก้อยหมักหลายพี่น้อง แซ่บ แจงกันมือ ถ้าผ่านไปผ่านมา
ไม่พอ
อำเภอสว่างแวะเลยนะพี่น้องร้านนี้ผมการันตีเลยร้านลาบแม่ใจลุงหนวดลาบแซ่บพี่น้องหลังธนาคารออมสินนะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครด้วยพี่น้องนะครับ อันนี้เป็น ก้อยขมนะครับเครื่องก้อยนะครับ ราคากับแพงพี่น้อง100เดียวนะครับอิ่ม เพื่อ
100กินกับบ่หมด
100ครับ กินกับบ่หมดคือไม่ตุนบ้านนะครับ
มันกินผู้เดียวบ่ได้หมด มันเวียนหัวมันดิ
<laughs> เดี๋ยว
เออ พูดถึง
กินข้าวเมื่อคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาช่างโจ้ไปวัดนะครับข้าวเมื่อจะไปวัดแล้วมัน ไปขอเข้าอยู่วัดมากินพี่น้อง
บ่อนไอ้วัดก็มี
เบิดแล้วบ่
<laughs> บัว เราเนาะของมันไปสนามมันไม่ง่ายหรอกโอ้ ใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้องเออ
ใส่ แก่
ทาเล็กไอ้
อ้ำเพิ่น
ทาเล็กไอ้นั้นต้องแล้วก็บ้านหมด
เออก็ไปซื้อก็บอกจะว่าอย่าซื้อเจ้าซื้อเลยซื้อได้ก็บ่ถือก็พอนี้ ซื้อเลข ไอ้จ่าเว้ามัน
หิวหลายพี่น้อง
ว่าเขาฝากให้ซื้อเลข
หิวหลายจนไม่ได้ว่ากับพี่น้องเลย
ไอ้ เขาซื้อแล้วนี่ฝากเขาซื้อให้
แสง
เขาซื้อมาแล้วผัดบ่ได้ไปเอาขาย เรียงงานอยู่ บ่ได้ไปเอาเขาเลยซื้อรางวัลที่หนึ่งเขาเลยให้
คำสุดท้ายก่อนกินช่วยพี่น้องอ่ะ
มันมาถูกถือโตเขาเลยบ่ให้
ใครถูก
คำประกบนะครับ
คนที่ไปซื้อไหนบ่ให้
คนที่ป้า
คนที่ไปซื้อเนี่ยแม่ให้เขาซื้อฝาก
น้องคนละ
เขาเอา แต่ว่าเขาทำงาน
มันใบสารพัดพิษ
คนนึงจะไปตลาดบอกว่าซื้อมาให้หน่อยถ้ามีตัวนี้ ท้ายมันน่ะนะ
อ๋อเลขลอตเตอรี่นี่411นะ
ไม่ได้ซื้อมาไม่ได้ซื้อมา พ่อแม่ก็
แซ่บอยู่พี่น้อง
อย่างเนาะ
มันก็ไม่ให้เขาก็ไม่ให้เลยเนาะ
อ๋อให้ฝากซื้อก็ต้องให้เขาเนาะ เขาบอกให้ซื้อใหม่ซื้อใหม่เขาแล้วก็เอาให้เขาเจ้าของมันสิไปซื้อหรอที่เขาบอก ถ้าเขาไม่บอกแกจะซื้อไหมแกก็ไม่ซื้อ
ดวงเข้า
เขาบอกให้ซื้อมาให้หน่อยตัวนี้น่ะท้ายตัวนี้ก็ซื้อมาให้หน่อยมันมีใบเดียวก็เลยซื้อมาให้ ซื้อ
โอเคครับ สำหรับครับคลิปนี้เหงื่อบอกกันเลยเพราะว่ามันบุคือตำหุ่งเมื่อวาน นะครับไม่ได้กินลาบกินก้อย นะ เดี๋ยวค้ำบางลา มุมบักกันเครือค้ำใหญ่ๆเลย นะครับ
เคยถังก็มีนี่
ครับนี่ได้มาจานครับกระหล่ำ
ซื้อ ไม่ต้องคิดไป
ว้ย ว้ยมันพยากน้ำมันบ่นี่ ไปล้างกันพี่น้องตกรุดมือ
แดงที่เขาไปไหนเนาะ วันกะเพรา
ไม่มี
ล้างก่อน
มีนั่นแหละ ต้มเลย
ว่าจะกินครับพริกเมเจอร์รุดมือพร้อม เอาพริกใส่เข้าไป ครับ ใบสาเพียพริก ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บผักขนาด
ภาษาเหนือเขาอย่างล่ำอีหลีบ่ล่ำบ่ตั้ม
ลำแต่แต้
น้ำแต้
ภาษาเหนือก็ลำแต่แต้
ภาษาไทยอย่างนะจัก
ภาษาใต้
เฮ้ยอย่างนั้น
ร่อยดี
ร่อยอีหลีร่อยอีหลี
ร่อย
ภาษาไทยอ่ะอร่อยเนาะภาษาลาวก็แซ่บ แซ่บหลายนัวหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปบ่าวสกลคนสว่างนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนในพ.ศ. 2566 นี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ กินก้อยบ่าวสกลขอลาไปก่อนนะครับกับช่างโจ้ครับสวัสดีครับ โอ้แซ่บหลายนัวหลายพี่น้อง บ่หมดพี่น้องนี่กินสองคน เหลืออะไรนะครับ ลาไปก่อนครับ